ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarInsights ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถสุดหรูเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและข้อมูลที่ครบถ้วนสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Celsior ปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานหรูระดับเรือธงที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่ยกระดับทั้งรูปลักษณ์ เทคโนโลยีและสมรรถนะให้เหนือชั้นกว่าที่เคย Toyota Celsior สองพันยี่สิบห้า ยังคงไว้ซึ่งภาพลักษณ์ของรถหรูที่สะท้อนถึงความภูมิฐาน ความเรียบหรูและความเป็นผู้นำด้วยดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวเสริมความดุดันเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่นผสมผสานระหว่างความหรูและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ตัวรถมีความยาวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้พื้นที่ภายในกว้างขวางยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ดีไซน์พิเศษช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถยนต์รุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร Toyota Celsior สองพันยี่สิบห้า จะทำให้คุณประทับใจตั้งแต่แรกสัมผัส ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ทั้งหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมขัดเงาหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ที่แสดงผลได้ทั้งระบบควบคุมและข้อมูลการขับขี่ถูกติดตั้งอย่างเรียบหรูพร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับ High-End จากแบรนด์ชั้นนำให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เหนือชั้น พร้อมระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในที่สามารถปรับได้หลายสีตามอารมณ์การขับขี่ ในด้านขุมพลัง Toyota Celsior สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Hybrid Generation ใหม่ที่มีทั้งความแรงและความประหยัด รุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังรวมกว่า สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนรุ่นสูงสุดใช้เครื่องยนต์ วี แปด Hybrid ที่ให้แรงม้าสูงกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะทำให้มั่นใจได้ในการขับขี่ทุกสภาพถนนการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะที่พัฒนาขึ้นใหม่ ด้านความปลอดภัย Toyota Celsior สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ ความนุ่มนวลในการขับขี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ระบบช่วงล่างแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติให้ความนุ่มนวลไร้ที่ติ ขณะที่การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้เงียบอย่างยอดเยี่ยม เทียบชั้นรถยนต์หรูในระดับโลกอย่างไร้ข้อกังขา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสบายตลอดการเดินทางทั้งใกล้และไกล Toyota Celsior ปี สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานหรูที่ให้ทั้งรูปลักษณ์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายและสมรรถนะระดับสูงในคันเดียว โดยยังคงความน่าเชื่อถือและคุณภาพในแบบฉบับของโตโยต้าไว้อย่างครบถ้วน หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง CarInsights เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ๆรีวิวเชิงลึกและการอัปเดตล่าสุดจากโลกยานยนต์ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป